ครับดูครับผม ไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อนนะผมนะ ถ้าปีดปีดเพราะเราสำรวจหลายรอบแล้วนะ ถ้าเราสำรวจปุ๊บ ถ้ามีได้ปีด มีปัญหาครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมพร้อมกับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี นะฮะ จากเกาหลีใต้ครับผม เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านครับผม สบายดีครับผมพี่น้อง ชาวสปปลาวครับผม พร้อมกับ เอฟ ซี พี่น้อง กัมพูชานะครับผมนะฮะ พร้อม เอฟ ซี ชาว เมียนมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ DIY สายทานซาวครับผมนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ คงจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับสำหรับ การโมเพิ่มวัตต์ power amp นะครับผมนะ การเพิ่มวัตต์นะก็เป็นการ นะเพิ่มแหล่งจ่ายของพลังงานก่อนนะครับผมนี่ครับผมนะ เดิม นะ หม้อแปลงเดิม นะประมาณ นะ สามถึงสี่ แอมป์ครับผมนะ สามถึงสี่ แอมป์นะฮะ แต่ไฟออกแค่ยี่สิบสี่ครับผม ยก power supply ใหม่ครับผมนี่คือหม้อแปลงครับเป็นหกแอมป์นะครับผม ไฟออก สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ ครับผมนะ สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ มาพร้อมกับ capacitor นะครับผม หกสิบสาม โวลต์ สองหมื่นสองพัน ยู เอฟ ครับผมนี่ครับผม สองหมื่นสองพัน ยู เอฟ สองลูกครับผม <laughs> สี่ลูกครับผมสองคู่สี่ลูกครับผมนะ สองหมื่นสองพัน ยู เอฟ มาพร้อมกับ นะไดโอดปิดครับผมนะตัวใหญ่เลยนะครับผมปึก สนองความต้านทาน นะได้เยอะครับผม นะฮะ ลงทรานซิสเตอร์นะโตชิบะ หนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์นะฮะ ซ้ายสามคู่ครับสี่ขวา สามคู่ซ้ายสามคู่ครับรวมกันเป็นหกคู่ครับโดย heatsink สาม สามนิ้วคูณหกนิ้วนะครับผมหน้าเรียบศูนย์สามหกครับผม นะ ลงโดย บอร์ดได นะ ที อาร์ ศูนย์เจ็ดนะฮะ มินินะหรือเปล่านะไม่รู้ครับผม น่าจะเป็นรุ่นมินิครับผมตาม ร้าน ที่เขา ร้าน ที เอ็น บี Sound นะฮะ นะฮะ ที่โบ จำหน่ายครับผม ที เอ็น บี Sound ที่ผมลงคลิปนี่แหละครับผมสองชั้น ตามหลักบอร์ดไดรุ่นนี้นะลงได้ถึงสิบสองคู่ครับผมทรานซิสเตอร์ครับผม รับไฟตั้งแต่สี่สิบห้าโวลต์ถึงเก้าสิบห้าโวลต์ วี ดี ซี ครับผม นะฮะผมก็นำลงเป็นที่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม แต่ใน คลิปนี้นะเป็นให้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับผมเพราะมันยาวนานแล้วนะฮะ แต่ผมนำเสนอนะครับก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะ แอมของเรายังไม่เสียนะฮะก็ใช้ไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำนะฮะ สำหรับแท่นนี้นะฮะ ผมซื้อมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเอ่อสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนะฮะนี่ ตัวนี้แต่เขาจะประกอบก่อนนั้นหน้านั้นก็ ไม่ทราบครับผมนะฮะ อุปกรณ์ภายในนะฮะมันจะผุหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับผมผมต่อเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยครับแต่ มันใช้ไม่ได้คืออุปกรณ์ตัวนี้ผมเอาออกหมดแล้วนะฮะด้านหน้านะฮะผมนี่ มันผุครับผมพวกขา นะอะไรพวกนี้ผุนะฮะสาย ชำรุดนะฮะมันยาวนานมายี่สิบกว่าปีนะครับผม นะ ยี่สิบกว่าปีนะ ไม่ได้ใช้มันเสียนะฮะที่ผมถึง เอามาโมเพิ่มวัตต์นะ โมเพิ่มวัตต์ในสไตล์ของผมนี่คือ เพิ่ม นะเพิ่ม ทรานซิสเตอร์เหมือนกับประกอบใหม่นั่นแหละครับผมโมวัตต์ โม เพิ่มวัตต์ ถ้าเราใช้อุปกรณ์เดิมนะ มันชำรุดแล้วมันเสียแล้ว นะถามว่าเพิ่มได้ไหมมันก็เพิ่มวัตต์ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับผมนะ ผมเลย เอาหม้อแปลงครับผมหกแอมป์นะฮะ คาปาซิเตอร์ สองหมื่นสองพัน ไมโครสี่ลูก นะฮะทรานซิสเตอร์ โตชิบ้าลงเลยครับผมเพื่อความต้านทาน กระแสได้ดีครับผม ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะฮะ สิบห้า แอมป์นะรับกระแสได้ สิบห้า แอมป์ให้กำลังวัตต์ ร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะทนไฟได้ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับผมไฟแค่ ตัวนี้จิ๊บจิ๊บครับผมนะ นะ แค่ สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ ก็ ประมาณ ห้าสิบ กว่านะไม่เกิน หกสิบ โวลต์ วี ดี ซี นะครับผม นะฮะ นะนี่ ทีแรกผมก็ใช้ปีครับผมนะ ปีนี้ยังไม่เสียแต่อุปกรณ์ จากปีมานะโวลุ่มใหญ่นะเสียครับผมนี่ตัวนี้ครับผม นะ พอเราเปิดปุ๊บ นี่ นะฮะมันจะดังแล้วอีดนะฮะ หาไม่ได้ครับผม volume stick แบบ แยก ขวาสามคู่ขวาสามขาซ้ายสามขานะฮะผมแบบนี้ไม่มีครับผมหาไม่ได้ครับผม นะ แล้วก็ เนี่ยพอกดเนี้ย ชำรุดครับผมกดได้จริงๆแต่แต่ด้านในเสียครับผมนะ นะผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับผมเอาออกครับผมนะตัดออกเลยครับผมวงจร นะ นะปัจจุบันนี้ก็ระบบใหม่นะ volume เสียอะไรครับผมนี่หมุน ไม่ได้ผมลองพิจารณาแล้วครับผมสำหรับถ้าเราจะเปลี่ยนพวกนี้ นะนี่ มันจะคุ้มไหมเนี่ย นะ มันไม่คุ้มหรอกครับผมนี่บอกตรงๆเลยครับผมใช้ได้ตัวเดียวครับผมนี่แค่ สลับช่องนะ ตัวนี้ครับผมเสียครับนี่ คลิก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 ครับ volume เสียครับผม นะปัจจุบันนี้เรามี mix แล้วนะครับผมผมเลยตัดชุดนี้ออกครับผม นะ ชุดปี นะ ชุดปีนี้ก็ เอาออกครับแต่ใช้ได้นะตัวนี้ นะ ชุดปีนี้ใช้ได้ผมก็จะ เอาไปทำอย่างอื่นนะฮะผม นะ เอาออกครับผม เหลือไว้นะทำเป็น volume นะนี่ ซ้ายและขวาครับผมนะฮะ ผ่าน mix เพราะปัจจุบันนี้เรามี mix mixer แล้วครับผม ไอ้พวกไมค์ตัวนี้นะด้านหน้านี่ คงไม่ ไม่มีประโยชน์ครับผมนะเรามี mix แล้วนะครับผม นะเน้น คือพลังเสียง แต่ผมขอเน้นๆก่อนนะฮะให้ power ของเราเสียก่อนนะบางท่านบางคนยังไม่เสีย เอาไปทำแล้ว มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเราต้องคิดเอาเองครับผมต้องเสียแล้วซ่อมไม่ขึ้นนะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังครับเนี่ย ด้านหน้ามัน เนี่ย ซ่อมยังไงไม่พร้อมซ่อมไม่ขึ้นหรอกครับผมเนี่ยมันพังหมดแล้วครับเพราะอุปกรณ์มันยาวนานครับผมนะฮะอุปกรณ์ภายในมันขามันหักหมดแล้วครับผมเนี่ย พวกที่กดเนี่ยนี่ พวกซีพวกขาอะไรมันสายไฟ มันผุว่าง่ายๆครับผมนะฮะ โอ้ นะจุดบัตรกรีก็เสีย เลยลงใหม่เลยครับผมนะตามนี้นะครับผม นะ ตัวตัวป้องกันลำโพงนะ ซ้าย ขวา ซ้ายสามสิบห้าขวาสามสิบแอมป์นะฮะ พัดลมหนึ่งตัวเป่ามานะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็ นะฮะ ก็จะ นำเสนอคือ มาลองมาฟังเสียงดูครับผม นะฮะ ลองมาฟังเสียงดูว่า ความเนิด ความนึบ มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม แป๊บหนึ่งครับผม ลองเปิดดูครับท่านผู้ชมครับผม อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีครับผม <laughs> นะครับขอโอกาสนะครับสำหรับท่าน ร้านคิวซาวครับผมขอใช้ ซาวหนังครับของร้านคิวซาวครับผม ทดสอบด้านขวาก่อนนะครับผม นะฮะผมก็หมุนอยู่เนี่ยฮะนะฮะท่านผู้ชมครับผม นี่นะผมหมุนอยู่นะฮะเนี่ย ลองฝั่งซ้ายครับผม ลองสองข้างครับผม ง่ายๆนะครับผมสำหรับนะ power amp เราแบบ ถูกเฟสนะครับผม เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บนะฮะ ถ้าเราเปิดอีกด้านหนึ่งขึ้นมาก็ เปิดพร้อมกันสองด้านมันจะเพิ่มเสียงครับถ้าได้แฟดกันนะฮะ ถ้าไม่แฟดกันนะครับผมเปิดสองข้างถ้าเปิดด้านหนึ่งปุ๊บดังครับเปิดด้านที่สองปุ๊บถ้ามันแฟดกันบี้ลงครับ ต่อสัญญาณผิดนะฮะ ครับดูครับผม ไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อนนะผม นะ ถ้าปีดปีดเพราะเราสำรวจหลายรอบแล้วนะ ถ้าเราสำรวจปุ๊บ ถ้ามีได้ปีด มีปัญหาครับผม นะก็เสียงดีนะฮะท่านผู้ชมครับผมสำหรับบอร์ดได ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini ครับผมนะ ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini ก็ เป็น นะ อ่าเป็นบอร์ดไดของทางร้าน ที เอ็น บี Sound นะครับผม นะผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทางร้าน ที เอ็น บี Sound นะครับผมที่ นะทักทายกันมานะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปชอบในการโฆษณาก็ สนับสนุนนะฮะ ทางช่องผมได้ครับผมนะ เติมนะบัตรโทรศัพท์ ยี่สิบสามสิบ บาทหรือร้อยสองร้อยนะครับก็เป็น แรงกำลังใจนั่นก็ได้นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบนะครับผม นะช่วยอินเทอร์เน็ต ทาง ช่องสายทานซาวทางช่อง DIY สายทานซาวอะไรประมาณนี้ครับผมอ้าวช่วยสัก ร้อยช่วยสักยี่สิบสามสิบเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม หรือสนใจนะ หรือประกอบแล้วนะไม่สำเร็จสงสัยตรงไหนนะครับผม ก็โทรสอบถามผมได้เช่นเคยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ หก ห้าครับผม สายทานซาวด์ชแนลนะฮะ ให้คำปรึกษาเช่นเคยนะครับผม นะ นะ ลองมาฟังอีก โอ้โหลองมาฟังอีกนะฮะ ซาวหนังนะฮะท่านผู้ชมครับผมนะ
D J Gil Manson.
ซาวบางซาวเราเปิดแล้วมันจะมีปัญหานะครับผมลงคลิปไม่ได้ครับผม ผิดลิขสิทธิ์เขาเช่นเคยครับผม เสียงดีนะครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่ เรามีงบน้อยนะฮะ ผมรับรองได้เลยครับผมหกแอมป์นี่ฮะฟังในบ้านเนี่ยไม่อายใครแน่นอนครับผม สิบห้าข้างละดอก สิบสองนิ้ว ข้างละสองได้แน่นอนครับผม รับรองได้เลยครับผม นะ ก็ขึ้นอยู่กับ heat sink ครับผมและพัดลมระบายความร้อนนะฮะ heat sink เราดีนะฮะระบายความร้อนดี นะ ไม่ร้อนแน่นอนครับผม นะ
Hocus Pocus.
นี่ผมลองกับตู้ พี เอส สิบสอง นะฮะ สิบสอง นิ้วนะครับผม
Hocus Pocus.
เสียงดีครับผมสำหรับ ที อาร์ ศูนย์เจ็ด mini ครับผมนะ นี่ ตัวนี้ ก็หาซื้อได้เหมือนเดิมนะครับผมที่ร้าน ที เอ็น บี Sound นะครับผมนะ มีทั้งแพลตฟอร์ม Lazada และ Shopee ครับผม แต่ไม่รู้เรื่องนี้ราคากี่บาทผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับผมน่าจะประมาณสามร้อยแปดสิบประมาณนี้แหละครับผม นะ สะดวกสบายครับผมไม่ต้องโอนแบบบางท่านบางคนก็ ลังเลสงสัยนะฮะไม่กล้าโอนก็แนะนำเลยนะครับ นะสินค้าทางร้าน ก็ดีแน่นอนครับผมนะเช็ค เช็ค ก่อนส่งลูกค้านะฮะ แน่นอนครับผมนะฮะ แล้วก็ ร้านนะฮะ พลแอมนะก็ดีเหมือนกันครับผมช่างพลก็มี นะฮะหลากหลายครับผม ครับผมท่านผู้ชม เสียงดีจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับผม ผมไม่ได้โกหกนะฮะเนี่ย
Hocus Pocus.
นะเปิดนานก็อาจจะถูกลิขสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชมครับผม นะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะฮะก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับจบนะครับผมในการโม Power Amp นะฮะผมนะ สงสัย ตรงไหนนะฮะ ที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชม ลงไปแล้วนะฮะ สงสัยจุดไหนจุดไหนก็โทรสอบถามนั่นแหละครับผมนะฮะ บางท่านบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ลง class D ครับ class D ถ้าพังแล้วนะฮะมันมันจะบอกจุดจุดซ่อมยากครับผมแต่นี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเสียปุ๊บมันถอดเป็นชุดได้ครับผม ไดทรานซิสเตอร์ถ้าไดเสีย นะเราก็ถอดชุดไดออกครับผมเนี่ย ชุดไดคือบอร์ดไดเนี่ยนะครับผม นะฮะ ดึงดึงดึงออก นะ ถ้า โมดูลเสียนะเนี่ย เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะ นะ นะ ถ้าไดเสียนะนี่นี่ได เนี่ย ไดเสียแล้วก็ถอดไดออกมาซ่อมครับผม นะ ถ้าโมดูลเสีย แล้วก็ถอดโมดูลออกมาซ่อมครับผมนะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ นะ นี่ทรานซิสเตอร์ด้านด้านในนี่ก็ ฝั่งนี้ก็สามคู่ฝั่งนี้สามคู่ครับผม โมดูลเสียแล้วก็เอาโมดูลมาซ่อม ถ้าเราอยากให้ดีเรามี sub เราก็แค่ เป็นตัว T ครับผมศูนย์ห้าแปดนะฮะ อาจจะราคามากกว่ากันสักร้อยกว่าบาทนะฮะนะสำหรับศูนย์ห้าแปดนี้ศูนย์สามหกครับผมนะเป็น heatsink นะฮะเห็นหน้าเรียบศูนย์สามหกนะฮะ ประหยัดกว่ากันประมาณร้อยกว่าบาทครับผมกับสำหรับ ตัว T ครับศูนย์ห้าแปดแต่ศูนย์ห้าแปดก็สะดวกนะฮะผมในการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะฮะ เพราะมันไม่ต้องเอา ตัว balance ออกครับผมขันน็อตออกแล้วเปลี่ยนได้สะดวกสบายนะ ตัวนี้เสียบอร์ดได้เสียแล้วก็ถอดบอร์ดได้ออกมาซ่อมครับผม โมดูลเสียแล้วก็ถอดโมดูลออกมาซ่อมได้นะ ขับว่าพังแล้วก็ถอดนะฮะที่ผมแนะนำเอานะ เอ บี นะฮะ ซ่อมง่ายนะเสียงดีนะฮะท่านผู้ชมครับผม เพราะสไตล์ของ เอ บี เนี่ยยิ่งร้อนยิ่งดังดีนะติดมือหมุนแล้วติดมือครับผม นะ นะหมุนอย่างเงี้ยหมุน volume อย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับผมนะนี่ นี่ผมแบ่งภาคเรียบร้อยนะซ้าย ขวานะ นะซ้ายขวานะ ซ้ายขวา มันจะติดมือเปิดปุ๊บ เปิดซ้ายเปิดขวาปุ๊บมันก็จะเพิ่มพลังขึ้นมานะถ้าเรา ทำนะ เฟสลำโพงให้มันตรงเป๊ะนะฮะถ้ามันไม่แฟดกันนะถ้าแฟดปุ๊บ จบเลยครับผม เสียงมันจะไม่ออกนะฮะ สงสัยตรงไหนนะฮะสำหรับ มันก็เหมือนการประกอบใหม่เหมือนกับเราลงอุปกรณ์ใหม่นั่นแหละครับผมนะ ระหว่างลงอุปกรณ์ใหม่ กับ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ ความแตกต่างกัน อยู่ที่ เพิ่มอุปกรณ์เพิ่มทรานซิสเตอร์ หม้อแปลงเดิมวัตต์ไม่ขึ้นครับผมแต่พลังความอึดจะเพิ่มนิดหน่อย แต่นี้วัตต์ขึ้นครับผมเมื่อหม้อแปลง เพิ่ม capacitor ตัวประจิประจุนะฮะ นี่ถังน้ำดีสี่ตัวนะ สองหมื่นสองพัน ไมโครนะฮะไม่ใช่หมื่นหนึ่งนะไม่ใช่หมื่นไมโครนะสองหมื่นสองพันไมโครหกสิบสามโวลต์ สี่ลูกนะสองคู่นะ อย่าลืมหยอดกาวนะผมยังไม่ได้หยอดกาวครับผมกาว กาวปืนนั่นแหละครับผมนะนี่ หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้ เสียงดีครับผมนะสำหรับ ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด mini นะ แต่ class D ก็ประกอบง่ายฮะสำหรับ class D class D ประกอบง่ายครับผม ซ่อมก็ ง่ายอยู่ครับผมนะ ซ่อมง่ายแต่มันก็ อาจจะ ยากสำหรับ สมาชิกท่านมือใหม่นะฮะสำหรับในมือเก่าเนี่ยจะเล็กจะใหญ่จะซิงน้อยซิง นะเหมือนกับที่ผมทำให้ชมนี่แหละครับผมทุก ประการครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ นะจะชอบก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะในช่องสายทานซาว Channel นะฮะแล้วก็ DIY สายทานซาวนะครับผมนะผมก็มีสองช่องทางนะฮะให้ท่านผู้ชมที่ ชอบนะฮะ ได้รับชมกันสองช่องทางครับผมนะ หรือจะต้องการจะ สนับสนุนนะเป็นสปอนเซอร์ก็ เรียนเชิญครับผม ผมแนะนำนะฮะถ้าต้องการเป็นสปอนเซอร์แนะนำเติมนะฮะเติมบัตรโทรศัพท์ดีกว่าครับผม นะฮะ เพื่อเป็นแรงกำลังใจนะฮะ ค่าอินเทอร์เน็ตดีกว่านะครับผม นะอินเทอร์เน็ตแรงนะมันก็ อัพ ลงบ่อยครับผม อินเทอร์เน็ตช้า ผมก็ไม่ไม่ขยันอัพครับผม บางครั้งผมอัพลงนี่สิบ สิบชั่วโมงยังอัพไม่ลงครับผมนะอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีครับผมบอกง่ายๆเลยครับ นะ ช่วง ต้นเดือนกลางๆเดือนอาจจะดีครับผมแต่ไปปลายเนี่ยฮะ อัพไม่ลงครับผม นะอินเทอร์เน็ตไม่ดีครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม นะ พี่น้องสปปลาว พี่น้อง กัมพูชานะ พี่น้องชาวเฟซนี่แหละชาว YouTube นี่แหละครับผม พี่น้องเมียนมาแล้วก็ พี่น้องเกาหลีใต้ครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอพร้อมกับ นะสมาชิกพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ